อนนี้กำลังเรียมเครื่องสิไปเที่ยว,วเครื่องกัเต็มหลดนนว่านว่นซีหาเดือนันไนยังคิดมาเก <c ười> ี่ยงกับพ่อหอพ่อหอยโดนช้อนอ่ะเครื่องก็เต็มหลดประมาณเดือนนึง่งวลาสิได้กลับมาคือขับ เตรียมพร้อมที่เสียออกเดินทางแล้วเจอกันที่ปลายทางราชบุรีนะทุกคน จังหวัดราชบุรีแล้วนะทุกคนอากาศก็เริ่มซีเย็นแน่จัง่อยแล้วเอามาเราถ่าบึงจุดไม้เฮามันสีเย็นจังไลยเนาะไปติดตามกันเลยทุกคนิบเีา ข่าคางทางเพื่อสื่อเครื่องดื่มไปสมทุกับทีมงานที่ไปล่อถาอยู่จุดหม้เฮานะเพราะว่าจุดไม้ที่เฮาสิไปมันไกลมองสื่อก็เลยจําเป็นต้องตุนเครื่องไว้นะในเวลาแล้วไปกันเลยทุกคนยืนกันที่จุดหมาย วันแล้วทุกคนกะใช้เวลาเดินทางประมาณสองชัมม่วโมงนะทุกคนเนาะเนื่องจากที่เฮาบ่งจากเส้นทางก็เลยสายเนยจังหน่อยทีมงานเฮาก็ได้เฮ็ดอาหารไว้รอทานนะทุกคนเนาะเอาเตรียมลงไปเบิ่งกันเลยว่าอาหารของเขามีเมนูยังไงเนานะก็ลงไปเลยเนาะมาเชิงล้วบ่อนนูยังคนระับ ปิดหมูป้อเนขึ้นนีครับเมนูนนี่ครมนูขึ้นนี่ครับเนรอย่างหมูพี่น้อากาศหนาวๆพอดีมอ่เมนู อย่างมูข้อเข้ากับสุกเป็นที่เรียบร้อยนะยมซอยอย่างเยวนะทุกคน บรรยากาศกลางคืนคของพวกเราก็จะได้โจล่งสำนีนะทุกคนมื่อเช้าจะมากันไหมทุกคนสบีรัสวัสดีครับทุกคนบรรยากาศตอนเช้าวันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะทุกคนก็บรรยากาศก็กไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบลงสำนี้นะทุกคนเนาะเจอกันคลิปหน้าอีพีต่อไปฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ทางเฮามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปน้ำเด้อทุกคนเนาะเจอกันคลิปหน้าไปหายามมองหาปลามาก,ก่อยเจอกันบ๊ายบายสวัสดีทุกคน